รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Family Center รายการที่มาพร้อมกับคำแนะนำเทคนิคต่างๆ และวิธีการรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกๆของเราได้นะคะ และในวันนี้ค่ะ เราพูดคุยกันต่อจากหัวข้อครั้งที่แล้วนะคะ การสอนลูกเวลาอยู่ที่บ้าน คุณเซฟอยู่กับเราเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเซฟ
สวัสดีครับ
ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะคุณเซฟ ครั้งที่แล้วคุณเซฟบอก ห้า วิธีในเรื่องของการสอนลูกเวลาอยู่ที่บ้านไปแล้ว
อา ใช่ครับ
อ่า ครั้งนี้มีอีกห้าวิธีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า ข้อแรกเลยค่ะคุณเซฟ
ข้อแรกเลย เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยการสื่อสารแล้วกัน ผมรู้สึกว่า ยิ่งเราอยู่ใกล้กันเท่าไร การสื่อสารยิ่งจำเป็นมากเท่านั้นนะ
ค่ะ
อา ในช่วงที่ลูกมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอะครับเนาะ
ค่ะ
จริง ๆ พ่อแม่ก็อาจจะอดไม่ได้ที่จะตวาดบ้างใช่ไหมอืม
อืม
ข้อนี้เราจะพูดถึงการตวาดเลย
ค่ะ
เราไม่ควรตวาดลูกเมื่อลูกมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ทำไมอะคะ
อืม เหมือนที่ผมบอกเนาะ วิธีการดุลูกอะ เราต้องดุแบบ แบบใช้เสียง น้ำเสียงนิ่ง ๆ แล้วก็ไม่
อืม
ไม่ใช้เสียงที่มันเป็นเสียงหวีดร้อง หรือเสียงที่มันเป็น มาจากอารมณ์โกรธอะครับ เป็นเสียงแบบนิ่ง
ค่ะ
ๆ แล้วก็พูดกับเขาด้วยเหตุผล มองด้วยแววตาที่มั่นคงเนาะ ด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง
ค่ะ
นั่นคือวิธีการดุลูก เพราะฉะนั้นการตวาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างแรงนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าสมมุติเราโกรธลูกจริง ๆ อะครับ เราก็ควรจะใช้วิธีการแบบนั้นเนาะ อา เดี๋ยวเรา ผมจะยกตัวอย่างสถานการณ์ให้ดูแล้วกันเนาะ อะถ้าสมมุติ
อืม
ลูกยืนเหยียบอยู่บนหนังสือนิทาน ปึ้ง แล้วเราเห็น
ค่ะ
เออ คุณไม้รู้สึกยังไงเวลาเห็นภาพนี้?
เวล หยุดเลย
เออ
เหยียบหนังสือไม่ได้นะครับ
อา
บาปนะ
บาปนะ อา ใช้ ใช้กฎแห่งกรรม <chuckles> มาสอนลูก <laughs> ใช้กฎแห่งกรรมมาสอนลูก
ใช้กฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรม
อา เดี๋ยววันนี้ผมให้ดู สาม สถานการณ์แล้วกันที่คนมักจะใช้กันบ่อย ๆ
ค่ะ
อา นะครับ อันแรกเลยบางคนตวาดทันที "ห้ามเหยียบนะ" อา อะไรเงี้ยครับ บางทีการใช้สถานการณ์แบบเนี้ยมันไม่ดีเนาะ การตวาดขึ้นเสียงมันไม่ดีอยู่แล้ว แต่ข้อเนี้ย แต่การทำแบบเนี้ย ข้อเสียของมันคืออะไร บางทีอะครับการที่เด็กอะขึ้นไปยืนอะ
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากจะทำไม่ดีนะ บางทีเขาไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
ว่าหนังสืออะยืนไม่ได้
อืม
เขาแค่เอามันมาทดลองเฉยๆว่า อะ ไหนลองเหยียบสิ เหยียบแล้วรู้สึกยังไง แต่พ่อแม่มาเห็น กลายเป็นว่าเขาไม่รู้อะครับว่าหนังสือมันไม่ควรเหยียบ เขาก็เลยเอามาลองเหยียบ
ค่ะ
แล้วถ้าเขาไม่รู้แล้วเราไปดุเขาเลย อย่างเงี้ย ลูกจะรู้สึกสับสนแล้วงงว่า อ้าว ทำไมอะ เหยียบไม่ได้เหรอ ไม่เห็นรู้เลยว่าเหยียบไม่ได้ พ่อแม่ไม่มีเหตุผลเลยอะ
อืม
อย่างเงี้ยครับอืม แล้วลูกก็จะอาจจะออกมา ไม่ใช่เพราะว่าเขาเข้าใจหรือเขาไม่อยากทำ แต่เขากลัว
อืม
เพราะเขากลัวเสียงดัง อืม เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นน่ะ พ่อแม่ต้องดูก่อนว่าสิ่งที่ลูกทำอะ ลูกทำเพราะว่าลูกรู้อยู่แล้ว แล้วพยายามขัดขืน หรือเขาไม่รู้ เราไม่เคยสอนอันนี้เขา
อ่า แล้วถ้ารู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วแล้วยังทำอะคะ
หรือเราก็ขัดขืนใช่ไหมครับ ก็เหมือนเราก็ใช้ ต้องใช้วิธีการเดิม ใช้น้ำเสียงนิ่ง ๆ แล้วพูดกับเขาตรง ๆ ว่าแบบทำไม่ได้ อาเราก็ออกมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ อืมเราควรทำแบบนี้
ค่ะ
อา อันนี้อันแรกเนาะ อะ ถ้าสถานการณ์ที่ สอง นี่ตรงข้ามกันเลย ไม่ตำหนิดีกว่า เพราะยังเด็กอยู่ไม่รู้เรื่องหรอก
ค่ะ
เออ ปล่อยให้ยืนไป อา หลาย ๆ บ้านนะครับ ล เคย ก็มีบางบ้านที่ใช้วิธีนี้เนาะ ถามว่าวิธีเนี้ยไม่ดียังไง มันจะไม่ดีตอนเด็กโตขึ้น
ค่ะ
ส่วนใหญ่บ้านที่ไม่ตำหนิเด็ก เพราะว่ารู้สึกว่าเด็กยังเด็กอยู่อะ เขาจะคาดหวังว่าเมื่อโตขึ้นเด็กจะมีวุฒิภาวะที่จะเข้าใจเอง เช่นตอน
อืม
หนึ่งถึงสาม ขวบไม่ดุเลย เหยียบ ยืนเหยียบมันทุกวันไม่ดุ พอ สี่ ขวบปุ๊บ พ่อแม่คาดหวังว่าลูกต้องโตแล้ว เข้าใจ อ ดุตอนลูกอายุ สี่ ขวบ
ค่ะ
เด็กสับสนว่าแบบ อ้าว ทำไมตอนที่ผ่านมาไม่เห็นเคยดุเลย อยู่ดี ๆ วันหนึ่งก็ดุเสียอย่างงั้น
อืม
อืม เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรอะ ทำตั้งแต่เด็กเลยครับ
ค่ะ
อืม คนหลาย ๆ คนชอบคิดว่า เฮ้ย เด็กไม่รู้เรื่องหรอก เขาไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้ ส่วนใหญ่ สิ่งที่เราคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องอะ ส่วนใหญ่เขาจะพอเข้าใจนะ ส่วนใหญ่เขาพอรับฟัง
ค่ะ
หรือต่อให้ตอนนั้นเขาไม่รู้เรื่องอะครับ เขาก็จะรู้ว่าสิ่งเนี้ยมันทำไม่ได้ เขาอาจจะไม่เข้าใจใน
อืม
detail ที่มันละเอียดขนาดนั้น แต่เขาจะรู้ว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยไม่เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเราสามารถสอนเขาได้ตั้งแต่ยังเด็กเลย
ค่ะ
ครับ อืม อะ อันสุดท้าย ตักเตือนก่อนลูกมีพฤติกรรม
อืม
เออเช่น ลูกยังไม่ขึ้นไปเหยียบเลยนะ พูดไว้ก่อนเลย ห้ามขึ้นไปเหยียบนะ อืม หรือแบบ หรือแบบสมมุติลูกเล่นกันกับเพื่อน คิดว่าห้ามแย่งของเล่นกันนะ ทั้งที่เหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้นเลยอะ
ค่ะ
อา นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเหมือนกัน หลายคนรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย บอกไว้ กันไว้ดีกว่าแก้
ทำไมอะ ส่งผลยังไงคุณเซฟ
แต่มันกลายเป็นว่า เหมือนลูกรู้สึกว่า เหมือนโดนตำหนิทั้งที่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย อืมเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะบอก
อืม
เราไม่ควรจะเตือนเขาก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้น ซึ่งบางครั้งเขาจะรู้สึกงง สับสน และเชื่อมโยงมันไม่ได้นะ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะสอนเขา มันควรสอนเมื่อมันเกิดพฤติกรรมขึ้น
อืม
อืม นะครับ เนาะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เพราะพ่อแม่หลาย ๆ คนจะรู้สึกว่า ก็เตือนไว้ก่อนไม่เห็นเป็นไรเลย
อืม
เออ เขาจะได้ไม่ทำ
ค่ะ
เออ ตอนแรกเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงมัน เลยด้วยซ้ำอะครับ อืมเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้น
ค่ะ
อย่างเงี้ย เราก็ค่อยเตือนหรือสอนเขานะครับ อันนี้สำคัญเหมือนกัน
อืม เมื่อกี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำไปแล้วและสิ่งที่ควรทำล่ะคะคุณเซฟ
อืม ใช่ จริง ๆ มันมีสิ่งที่ควรทำด้วย เดี๋ยวเรามาดูซิว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไร อะ
ค่ะ
สิ่งจริง ๆ ที่ควรทำถ้าเกิดสถานการณ์นี้นะ เราอาจจะต้องบอกลูกว่า หนังสือมีไว้อ่านจ้ะ อืมเอาเท้าออกมา
อืม อา
อา เนี่ยเราต้องบอก บอกเขาแบบนี้ บอกเขาตรง ๆ เนาะแต่ถ้าสมมุติเขาไม่ออก
ค่ะ
สมมุติเขาไม่ออก เราต้องเพิ่มความเข้มข้น เช่น เราพูดอยู่ไกล ๆ อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราเดินมาใกล้ ๆ เลย จับมือ มองตา หนังสือมีไว้อ่านจ้ะ เอาเท้าออกมา
อา
แล้วออกแรงดึงได้ ไม่ใช่กระชาก <chuckles> ไม่ได้ทำเพราะความโกรธ
ค่ะ
ทำเพราะว่าให้เขาออกมานะครับเนาะ
อืม
แต่น้ำเสียงอะควรจะเปลี่ยนจากวิธีการพูดโดยปกติด้วยนะ ไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่เสียงเดียวกัน ควรจะทุ้มต่ำและเข้มขึ้นนิดหนึ่ง อา เพื่อให้เขาเข้าใจ
ทุ้มต่ำและเข้ม
ใช่
ไม่ใช่เสียง monotone ที่ไปล็อกตัวอีก
ใช่ อา ใช่
คนละแบบ
คล้าย คล้าย ๆ เสียงเดียวกันถ้าสมมุติเราพูด
คล้ายๆกัน
เราพูดเป็นเสียงปกติแบบนี้ ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติเราพูดกับเขาอะ เสียงอาจจะต้องดูเปลี่ยนไปจากตอนนี้ ทุ้มต่ำและดูจริงจัง
อืม
อา เพื่อให้เขาเห็นว่า เฮ้ย เสียม เสียงเปลี่ยนนะ สีหน้าท่าทางเปลี่ยนนะ อุ๊ย พ่อกับแม่กำลังเอาจริง อา อย่างเงี้ยครับต้องให้เขาพอจะแยกได้ด้วยเนาะ
อาค่ะ
อะ แต่ถ้ามีเหตุการณ์อื่น เช่น ลูกนั่งฉีกหนังสือนิทาน
อืม
อืม อันเนี้ยสิ่งที่พ่อแม่ต้องทำ ก็คือเหมือนคล้าย ๆ เมื่อกี้ หนังสือมีไว้อ่านจ้ะ ไม่ได้มีไว้ฉีกนะ
อืม
แล้วอาจจะไปหยิบพวกหนังสือพิมพ์ หรือนิตยสารเก่า ๆ มาอะครับ แล้วก็ <unintelligible> ถ้าจะฉีก ฉีกอันนี้จ้ะ
แล้วเขาจะแยกออกไหมคะว่านี้อันเก่ากับอันใหม่ อันนี้ถามเหมือนในมุมมองเด็กนะ
อา เข้าใจๆ ๆเออ
เออ
น ผมว่ามันต้องสอนเขาไปเรื่อย ๆ ครับ ให้เขาเข้าใจ เขา เขาจะพอมองออกแหละว่าอะไรที่ยังใช้อยู่ อะไรที่ยังไม่ใช้
อืม
อืม ๆ ๆ ถ้าสมมุติครั้งแรกไม่เข้าใจก็ทำอีก ทำจนกว่าเขาจะเข้าใจ อืม เพราะว่าจริง ๆ พฤติกรรมการฉีกของเด็กอะครับ มันเป็นพัฒนาการนะ พัฒนาการขั้นหนึ่งของเขา มันคือการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กเนาะ ช่วง มันจะมีช่วงที่เขาแบบอยากจะฉีกของ อยากจะฉีกของ ฉีกวอลล์เพเปอร์ ฉีกนู่นฉีกนี่เต็มไปหมด อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เออ เราอาจจะต้องหาสิ่งที่เหมาะสมกับการฉีกให้เขาเพื่อ
อืม
ทำให้พัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กอะ ยังพัฒนาการต่อไปได้
อา หรือหากระดาษสี ๆ มาให้เขาฉีกแล้วแปะก็ได้
ใช่ได้ๆอย่าพยายามห้ามเขา
ใช่ไหมคะอา
เพราะว่ามันจะกลายเป็นการหยุดยั้งพัฒนาการ เราแค่ต้องทำในสิ่งที่มันเหมาะสมเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
เนาะ อะไรที่เขาทำบ่อย ๆ ลองสังเกตว่าเขาอาจจะอยากทำแบบนั้น เช่น บางช่วงเด็กฉีก บางช่วงเด็กเทน้ำ บางช่วงเด็กหยิบของเดิน อะไรอย่างเงี้ยครับ หิ้วถังน้ำ
ค่ะ
มันเป็นช่วงที่เขาเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นดู ก็ลองหาอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับเขา อย่าไปแบบว่า ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ห้ามทั้งวัน บาง บางคนห้ามทั้งวัน อันนี้ก็ไม่ได้ อันนู้นก็ไม่ได้ อันนี้กลายเป็นว่าเด็กไม่ได้ฝึกฝนกล้ามเนื้อที่ควรจะพัฒนาในช่วงนั้นเลย
อืมค่ะ
อา แต่ถ้าสมมุติมีเหตุการณ์ที่แบบ อะ อยู่บนโต๊ะ เด็กเอาสีหรือเอาดินสอมาวาดบนโต๊ะ อย่างเงี้ยครับ อืม สิ่งที่เราต้องบอกก็คือหยิบสีออกเลย ต้องหยุดพฤติกรรมก่อน แล้วก็บอกว่าสีเอาไว้วาดบนกระดาษ อา แล้วก็อาจจะส่งกระดาษให้เขา
อืม
อืม แล้วพอเขาวาดบนกระดาษก็ส่งกลับคืนให้เขา เราต้องบอกว่าอะไรใช้ในไหน
ค่ะ
ใช้บนไหน ไม่ใช่ว่าใช้อันนี้ได้กับทุกอัน เออเขาจะได้เรียนรู้ว่าอะไรทำได้
ค่ะ
อะไรทำไม่ได้นะครับ
อา เพราะเหมือนย้อนไปอย่างที่คุณเซฟบอกว่าบางทีเด็กไม่รู้
ใช่ เด็กไม่รู้ คือเด็กอะจะรู้ได้จากการสอนเนี่ยแหละครับ
อืม
เด็กไม่เข้าใจหรอก
ค่ะ
เด็กจะหยิบขึ้นมาแล้วเด็กก็ลอง ลองทำมันไปเรื่อย ๆ อะครับนะแต่ผู้ใหญ่ก็อาจจะรู้สึกว่า
ค่ะ
อาจจะมีความคาดหวัง
ค่ะ
ว่าเด็กจะต้องรู้เลยเนาะ
ค่ะ
แล้วมันเลยเกิดพฤติกรรมการดุหรือการตวาดอยู่บ่อย ๆ อะนะครับนะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
ลองดูก่อนว่าเขารู้หรือเปล่าที่เขาทำแบบเนี้ย เขาอาจจะไม่ให้ดื้อก็ได้ เขาอาจจะแค่ทดลองเฉย ๆอืม
ค่ะ
อา แล้วถ้าลูกมีพฤติกรรมเนาะ ขึ้นไปอยู่บนโต๊ะนะครับเออ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยเนาะ ถ้าพ่อแม่เห็น พ่อแม่อาจจะมีอารมณ์และอาจจะรู้สึกไม่โอเค เราอาจต้องบอกว่าโต๊ะมีไว้กินข้าวนะ ให้ลงมา ถ้าสมมุติเขาไม่ลงมา เดินไปใกล้ ๆ จูงมือลงมาก็ได้นะ แต่ต้องไม่ทำด้วยอารมณ์นะครับ
ค่ะ
อืม จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราควรทำเหมือนที่ผมบอกเนาะ อยากจะย้ำมาก ๆ ว่าเสียงทุ้มต่ำและสีหน้าจริงจังนะครับ
อืม
แล้วถ้าสมมุติเด็กเปลี่ยนพฤติกรรม อ่า ทุกอย่างที่เราพูดมาเลยนะ เราต้องยิ้มและชื่นชมเขา อาจจะเอาเขามากอดก็ได้ แล้วก็ชมว่า อืม ดีมากจ้ะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เขารู้ว่า อ๋อ พอเขาทำสิ่งดี ๆ เขาก็ได้รับคำชมเหมือนกันนะไม่ใช่ว่า
อืม
เวลาทำไม่ดีโดนว่าอย่างเดียว
อา เพื่อย้ำว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยถูกแล้วดีแล้วอืม
ใช่ มันคือแรงเสริมทางบวกอะครับหลายๆ
ค่ะ
คนน่ะมุ่งแต่จะแก้ปัญหาในจุดที่มันเป็นปัญหาเนาะ แต่ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้เสริมแรงทางบวกให้เขารู้สึกว่าจริง ๆ การทำความดีก็มีคุณค่าเหมือนกันน่ะ
ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับ ถ้าเราให้คุณค่ากับทางลบ เราก็ต้องให้คุณค่ากับทางบวกด้วยให้มันเสมอกัน เขาจะได้รู้ว่าทั้ง สอง สิ่งมันสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
อา ข้อต่อไป อันนี้มาที่ข้อ
อา
สอง เนาะ ไม่ปรารถนาในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
เช่นอะไรคะคุณเซฟ?
เช่น สมมุติลูกเราเป็นคนผิวเข้ม อย่างเงี้ย
อา
แล้วแบบสมมุติคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ไปเดินห้างหรือไปสนามเด็กเล่น ไปเจอเด็กผิวขาว อืม ลูกคนนั้นผิวขาวจังเลย น่ารัก ทำไมลูกเราไม่ผิวขาวเหมือนคนนั้นบ้าง
อืม
อา อันนี้มันเป็นกายภาพเนาะ มันทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
หรือ อะ ความสูงของเด็ก อะไรเงี้ยครับ ความสูงของคนคนหนึ่ง เงี้ย ว่าทำไมตัวเตี้ยจังเลย ทำไมคนนู้นตัวสูง อะไรเงี้ย อันเนี้ยคือพ่อแม่คาดหวังในสิ่งที่มัน ที่มันยังเป็นไปไม่ได้ ณ ตอนนั้นน่ะ อืม
ค่ะ
คือไม่มีประโยชน์ที่เราจะพูดมันออกมาอะครับเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่อย่าเลย หรือถ้าลูกเรามี มีภาวะสมาธิสั้น อย่างเงี้ย เขาไม่สามารถจดจ่ออยู่กับอะไรได้นาน หรือมักจะไปโรงเรียนแล้วมักจะลืมของนู่นนี่นั่นไว้ แล้วเราก็กำลังรักษาหรือกำลังจัดการกับโรคโรคนี้อยู่
ค่ะ
เงี้ยครับ เราก็ไม่ควรจะไปตอกย้ำพฤติกรรมเหล่านั้น
อืม
เพราะเด็กก็คงไม่ได้อยากที่จะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วอะครับ แล้วบางทีการที่เรามุ่งเป้าไปแต่ข้อเสีย มันจะทำให้เด็กเห็นแต่ข้อเสียของตัวเอง แล้วรู้สึกว่าตัวเองอะด้อยกว่าคนอื่น
ค่ะ
อืม
จะเป็นแผลในใจเขาเนาะ
ใช่ บางทีผมรู้สึกว่า เออ ก็รู้แหละว่ามันเป็นแบบเนี้ย แต่บางเรื่องที่พูดไปแล้วไม่มีประโยชน์อะ ผมก็รู้สึกว่าอย่าพูดเลย อืมเก็บไว้ในใจเถอะเนาะ
อืม
ถ้ามันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเด็กหรือกับใครรอบ
ค่ะ
ๆ ตัวเรา
ค่ะข้อถัดไปค่ะคุณเซฟ
อืม ข้อที่ สาม เนาะ ไม่ถามหาเหตุผลกับลูก เช่น ลูกไม่เก็บของเล่น ทำไมไม่เก็บของเล่น
อันนี้ดิฉันเลย
<chuckles> ทำไมไม่เก็บของเล่น ลูกก็เบื่อ เขาอาจจะงงว่าไม่รู้จะ ตอบ ไม่รู้ตอบยังไงอะ ทำไมไม่เก็บของเล่น ลูกตอบว่าอะไรครับ?
เดี๋ยวเก็บ
อา เดี๋ยวเก็บ
อีกแป๊บหนึ่ง
อีกแป๊บหนึ่ง แล้วเก็บไหม?
ถ้าเราเก็บแล้วเราก็มาช่วยเขาให้เขามาหยิบเก็บด้วยอะค่ะ พอเขาเห็นเราเก็บเขาก็จะเข้ามาเก็บด้วย
อา นะครับ อันนี้ดีเลยเนาะ บางที บางทีการที่เราลงไปทำกับเขาอะครับ มันจะทำให้เขารู้สึกอยากทำมากขึ้น
ค่ะ
อืม ๆ ถ้าสมมุติเขาทำด้วยตัวเองไม่ได้เนาะ การลงไปช่วย อา ใช้คำว่าลงไปช่วยแล้วกัน มันจะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เขาอยากทำมากขึ้น <clears throat> อืม
ค่ะ
จริง ๆ เขาบอกว่า ถ้าสมมุติเราลองเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนคำอื่น ไม่ถามว่าทำไม ถามว่าแบบ ใครจะเป็นคนเก็บของเล่นนะ ใครจะเป็น อา เหมือนเหมือน
แล้วถ้าเงียบล่ะคะ
<laughs> เรา เราก็อาจจะต้องสร้างแรงจูงใจ เช่น <clears throat> สมมุติอยู่กันหลาย ๆ คน อย่างเงี้ย อาจจะไม่ต้องเป็น ค ไม่กัน เป็นเหตุการณ์การเก็บของเล่นก็ได้นะ เป็นเหตุการณ์อื่นก็ได้นะ
ค่ะ
เช่น ใครจะเป็นคนไปหยิบอันนี้มาดีนะ แล้วพ่อแม่กับ พ่อแม่ลูกก็แบบเล่นกันแบบ เอ๊ะ เดี๋ยวไปหยิบเอง อะไรอย่างเงี้ย เหมือนทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย การ การ การไปทำสิ่งเหล่าเนี้ยมันสนุกดี เออ ๆเป็นการเหมือนสร้าง
อืม
สร้างความรู้สึกใหม่ ๆ ให้กับเขาอะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเขาทำ เราต้องชมเขาด้วยนะอันนี้สำคัญเหมือนกัน
อืม
อา เราลงไปเก็บด้วย เขาเก็บกับเราแบบ โอ้ ดีนะเนี่ยเก็บของเล่น แม่ อ อ่า ห้องสะอาดขึ้นเยอะเลย
อื
อา อย่างเงี้ยก็ได้ครับ
ม
หรือถ้าเขาไปหยิบของมาให้บอก โอ้ ดีจังเลยเนี่ย ช่วยพ่อแม่ไม่เหนื่อยเลย เออสบายขึ้นเยอะเลย
อืม
อย่างเงี้ยครับ
แต่ห้ามชมเกินจริงใช่ไหมคะ?
ใช่ ต้องชมให้เหมือนจริง <chuckles> เออ
ไม่ใช่ลูกหยิบของให้ดิฉัน แม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลยลูก
เก่งมากลูก ลูกเป็นเด็กดีที่สุดในโลก
ไม่ได้เหรอ?
ไม่เกี่ยว การเก็บของเล่นไม่ได้ทำให้เขาเป็นเด็กดีที่สุดในโลก <chuckles> มันคือสิ่งที่เขาควรทำ
อืม
โอเคไหม เขาจะตีความไปว่า เฮ้ย สิ่งที่เขาทำมันยิ่งใหญ่มาก <clears throat> ซึ่งมันไม่ใช่
ค่ะ
มันคือแบบ
อืม
ถูกแล้ว หนูต้อง ทำ เพราะว่าหนูเป็นคนเล่น หนูต้องรับผิดชอบ
อืมค่ะ
อืม ครับ ข้อต่อไป ไม่เข้มงวดในเรื่องของมารยาทของการกินมากนัก
เช่น
เช่น อ่า หลายคนพอเวลากินข้าว อย่าเอามือทาบคางสิ เอา ท มือวางบน บนตักสิ นั่งหลังตรงสิ อย่าสั่นขาสิ อย่าทำหกสิ อย่าเคี้ยวเสียงดังสิ อา ถ้าสมมุติเราพูดอย่างเงี้ยไปเรื่อย
อืม
ๆ ถามว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยสอนได้ไหม สอนได้นะ ไม่ใช่สอนไม่ได้ แต่ไม่ใช่ อันเนี้ยถ้าสมมุติลองฟังมันเป็นลักษณะของการบ่นเนาะ <laughs>
ไม่พ้นในเรื่องของการบ่นจริง
การบ่น
ๆ <chuckles>
ถ้าสมมุติใน หนึ่ง เหตุการณ์ เราบ่นไป สิบ ข้อ คิดว่าเด็กจะสับสนไหม <chuckles> ว่าแบบว่าสรุปฉันต้องทำอะไร สรุปอะไรดี อะไรไม่ดี ฉันต้องเริ่มจากอะไรก่อน
ค่ะ
ถามว่าถ้าอยากแก้พฤติกรรมอะแก้ได้ แต่วันนั้นน่ะ หรือสถานการณ์นั้นน่ะ ควรพูดเรื่องเดียว
ค่ะ
เช่น กินข้าวต้องอย่าทำหกนะ ก็โฟกัสอย่าทำหกอย่างเดียว
อืม
อืม ไม่ใช่ว่าอย่าทำหก นั่งหลังตรง เคี้ยวเสียงดัง อะไรไม่รู้เต็มไปหมด เด็กสับสน เด็กรู้สึกว่ามัน มันไม่รู้จะไปจับต้นชนปลายจากตรงไหนอะ ฉันควรจะ
กลายเป็นไม่กล้าทำอะไรไปหมดเลย
ใช่มันเหมือนว่าทุกครั้งที่ฉันกินอาหาร แล้วก็โดนบ่นตลอดเวลา บางทีอาจจะทำให้เด็กเชื่อมโยงความรู้สึกไม่ดีกับการกินข้าวก็ได้นะ อาจจะทำให้เด็กรู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่อยากกินข้าวเลย กินข้าวทีไรโดนบ่นทุกที กินข้าวทีไรเป็นอย่างงี้ตลอดเลยเนาะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำคัญเหมือนกันนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยน ถ้าอยากเปลี่ยนเขาจริง ๆ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนทีละเรื่อง
ค่ะ
อืม แล้วก็จริง ๆ การกินข้าวอะครับ ถ้าลองสังเกตนะ อาหารแต่ละอย่างอาจจะใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกัน
อืม บางอย่างใช้ช้อนบางอย่างใช้ส้อม
ช้อน
สปาเกตตีใช้ส้อมหมุนอา
ใช่ บางอย่างใช้ตะเกียบนะ
อา
บางอย่างใช้มือ
ค่ะ
อา มันมีหลายอย่างมากเลย แล้วบางครั้งอะเด็กอาจจะใช้อุปกรณ์ได้ไม่เหมาะสมกับอันนั้นก็ได้ เช่น ใช้อันนี้กับสิ่งอันนี้
ค่ะ
ใช้อันนี้กับสิ่งอันนี้ แต่ด้วยความที่เด็กอะครับ เขาอาจจะไม่ได้รู้เยอะเท่าเราเนาะ เขาอาจจะใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมาะสม เช่น อันเนี้ยต้องใช้อุปกรณ์เนี้ย แล้วเขาใช้มือหยิบแทน
ค่ะ
อย่างเงี้ย อา ซึ่งอันเนี้ยผิดแหละ เขาบอกว่าบางทีอะถ้าเราเปลี่ยนอาหาร อาหารมันโดนเปลี่ยนอยู่เรื่อย ๆ อยู่แล้วเนาะ บางทีมันยากเหมือนกันที่เขาจะจำว่าอาหารแต่ละอย่างทำอะไร เขาบอกว่าถ้าสมมุติเราลองใช้โต๊ะ มันมีวิธี มีคนที่ใช้วิธีการเปลี่ยนโต๊ะ เช่น
อืม
โต๊ะอันนี้ใช้ช้อนส้อมกิน
ค่ะ
โต๊ะอัน โต๊ะสีนี้ใช้ตะเกียบกิน โต๊ะสีนี้ใช้มือกิน
เดี๋ยวคุณเซฟ ดิฉัน
<chuckles>
ที่บ้านดิฉันต้องมีโต๊ะกี่แบบ
<laughs> จริง ๆ เป็นผ้าปูก็ได้ครับ ผ้าปูสี ๆ
อ๋อ
อา
เป็นเหมือนผ้ารอง
ใช่ ผ้ารอง เช่น ถ้าเรารองผ้าด้วยสีแดงนะ เราจะใช้ช้อนส้อมกิน แต่เมื่อไหร่ที่เป็นสีเขียว ใช้ตะเกียบนะ มัน
หรือเราสอนเขาได้ไหมคะว่า ตะเกียบใช้กับอาหารประเภทไหน
ได้ ๆ จริง ๆ สอน สอนได้ครับ แต่ถ้าแต่ถ้าสมมุติเด็กเล็กมาก
อืม
ๆ อย่างเงี้ย บางทีเขาสับสนเนาะอาจจะใช้สีเป็นจุดเชื่อมโยงจะทำให้เขาเข้าใจได้มากขึ้น
อืม อ๋อ
เพราะไม่งั้นถ้า
ค่ะ
ถ้า เราอาจจะดูได้จากว่า ถ้าสมมุติเราสอนแล้ว แล้วเขายังใช้ผิดอยู่เรื่อย ๆ อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อันเนี้ยอาจจะเป็นตัวช่วยหนึ่งนะครับที่สามารถช่วยให้เขาจดจำวิธีการกินอาหารที่ถูกต้องได้
ค่ะ
อืม
อืม
สำคัญมาก สอนทีละเรื่องนะครับ
ค่ะ
ถ้าอยากเปลี่ยนดูก่อนว่าอะไรสำคัญ และอะไรอาจจะไม่ยากจนเกินไปด้วยนะ อันนี้สำคัญเหมือนกัน
อืม
บางทีมันจะมีเรื่องที่เปลี่ยนได้ง่ายและเปลี่ยนได้ยากอะครับ เราควรจะไล่สเต็ปไปว่า ง่ายไปหายาก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าหยิบเรื่องที่เปลี่ยนได้ยากที่สุดมาทำก่อน มันเพราะโอกาสที่เด็กจะทำได้และใช้เวลามันจะเยอะมากเลยเขาอาจจะหมดกำลังใจไปก่อน
อืม
อะไรที่ง่าย
ค่ะ
ๆ อะครับ หยิบมา เขาลองฝึกสักที สอง ที ไม่เกิน สาม ที อะ ทำได้แล้ว อาเขาก็จะมีกำลังใจ
ค่ะ
แล้วพอเราข้อต่อไปมาเขาก็อยากจะทำ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสะสมประสบการณ์ว่าเขาสามารถทำได้อะครับ เพิ่ม เมื่อมีความท้าทายอะไรใหม่ ๆ เข้ามา เขาจะรู้สึกว่าเขาอยากทำอืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญเหมือนกันแบ่ง level ไป แบ่ง level ไป ดูความเหมาะสมว่าลูกเราอะไรง่าย อะไรยากสำหรับลูกเรา อืม
ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะคุณเซฟ
ข้อสุดท้ายไม่บังคับให้ลูกกินของที่ไม่ชอบ
อืม
อืมพ่อแม่หลายคน "ต้องกินนี่นะ มันมีประโยชน์ ต้องกินนี่นะ ต้องกินนู่นนะ"
เดี๋ยวนะคุณเซฟ แล้วถ้าลูกบอกไม่ชอบกินผักอะ
ไม่ชอบ อา อันนี้เป็นปัญหาหลาย ๆ บ้านเนาะ อืม
เออ
จะบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่บังคับ เพราะ เพราะเราไม่อยากให้เขากินนะ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราบังคับเด็ก ลองสังเกตนะ เด็กจะต่อต้าน
ค่ะ
เออ เด็กจะรู้สึกไม่ชอบ อะ ผมประสบการณ์ตรงมาก ตอนเด็ก ๆ โดนบังคับให้กินแตงกวา แตงกวาแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วบอกกิน กิน เงี้ย เราก็นั่ง เราจำได้เลยมันเป็นช่วงเวลาที่ทรมานมากเลยที่เราต้องนั่งกินแตงกวา เราก็กิน แล้วหลังจากนั้นไม่กินแตงกวาอีกเลยจนถึงตอนนี้ <chuckles> คือเราเชื่อมโยงแตงกวากับความรู้สึกไม่ดีอะครับ
ค่ะ
อืม ๆ กลายเป็นว่าเราไม่ได้ไม่ชอบแตงกวาแค่เพราะว่ารสชาติมันอะ เราไม่ชอบเพราะว่ามันเคยทำให้เรารู้สึกแบบนั้น
อื
เนาะ เพราะฉะนั้นการบังคับให้ลูกกินสิ่งที่ไม่ชอบแบบเคร่งเครียดอะ
ม
อืม แทนที่ แทนที่เขาจะกิน กลายเป็นว่าเขาอาจจะกินมันได้ยากขึ้นก็ได้ อาแต่ถ้าเราอยากให้เขากินน่ะ
อืม
ทำยังไงล่ะแบบที่ไม่ต้องบังคับ อืม ปกติแล้วเด็กจะทำอะไรตามผู้ใหญ่อยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
อืม ถ้าสมมุติเราอยากให้เขากินอันเนี้ยสักอย่างหนึ่ง เราอาจจะเอามาตั้ง แล้วพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตา อาจจะนั่งกินแล้วรู้สึกนั่งกินให้เขาดูว่า อืม อร่อยจังเลยนะ เออ พูด ๆ ๆ กัน สักพักพอเด็กเห็นคน ทุกคนกินน่ะ เขาจะเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ เออ หรือว่าเขาลองกินดูดีไหม อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติเขาบอกว่าเขาอยากลองกิน อย่า แอกชัน ใหญ่ เช่น "อ้าว กินแล้วเหรอ กินเลย ๆ" อย่างเงี้ย เราจะบอกว่า <laughs> เด็กจะรู้สึกว่า
เหมือนดีใจมาก
เออ เด็กจะรู้สึกว่า "อะไรอะ มันไม่ปกติเหรอ การที่ทำฉันแบบนี้มันโอเคหรือเปล่า?" อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราต้องทำปกติเลย เช่นแบบ "อ๋อ อยากลองกินเหรอ อืม กินสิ ๆ" เงี้ยเออ
ค่ะ
ทำให้มันเป็นเรื่องปกติอะ ไม่ใช่ว่าการที่เขามากินอันเนี้ยมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อะ
อืมค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นทำทุกอย่างให้ปกติที่สุดครับ เนาะ อันอัน
อืม
อันนี้สำคัญเหมือนกัน ที่สำคัญคืออย่าบังคับเนาะ ด้วยบรรยากาศที่ตึงเครียด
อา
อันนั้นอาจจะสร้างบาดแผลอะไรบางอย่างให้กับเด็ก ๆ ได้
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณเซฟนะคะ ฝากอะไรถึงคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านนะคะ ในเรื่องของการสอนลูกเวลาที่อยู่ที่บ้านนิดหนึ่งค่ะ
อา ครับ จริง ๆ การสอนลูกเวลาอยู่บ้านเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยเนาะ เพราะมันจะช่วยพัฒนาให้ลูกมีทัศนคติต่อตัวเอง และต่อสิ่งแวดล้อม หรือต่อสถานการณ์ต่าง ๆ ไปในรูปแบบหรือทิศทางนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรจะใช้เวลาที่มีคุณภาพกับลูกตอนอยู่ที่บ้าน สอนสิ่งที่เหมาะสมกับเขานะครับ เพื่อให้เขาเติบโตไปเป็นคนที่สามารถอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการสอนลูกเวลาอยู่ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ลองนำเทคนิคที่คุณเซฟแนะนำไปปรับใช้กับลูกๆดูนะคะ เชื่อว่าหากทำครบทั้ง ห้า วิธีแล้วแล้วก็ ลูกน้อยของคุณจะเติบโตมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพแน่นอนค่ะ ช่วงหน้าเรามีคำถามที่คุณผู้ชมอาจจะกำลังเจออยู่ แล้วคุณผู้ชมมีคำตอบแล้วหรือยังคะ เราหาคำตอบที่ถูกต้องและเหมาะสมไปพร้อมกันกับช่วง คิว แอนด์ เอ ถามมาตอบไปค่ะ คิว แอนด์ เอ ถามมาต่อไป ถามมาต่อไปในวันนี้นะคะ เป็นคำถามที่อาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งก็ได้ค่ะ คุณเซฟคะ ถ้าวันหนึ่งนะคะ ลูกบอกเราว่า หนูไม่อยากกินผักเลยค่ะ หนูไม่ชอบทานผักผัก
อา
เออ อย่างนี้เราจะควรสอนลูกยังไงดีคะ ในเรื่องของการทานผัก
อา อันนี้ผม
แบบที่ไม่ให้ลูกรู้สึกว่าโดนบังคับอะ
อา อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า พ่อแม่หลาย ๆ คนน่าจะเป็นห่วงเนาะ พ่อแม่ เพราะพ่อแม่จะรู้สึกว่า การกินอาหารที่ดีหรือมีประโยชน์อะ ส่งผลต่อสุขภาพของลูกเนาะ
ค่ะ
แล้วปัญหาเด็กไม่กินผักเนี่ยเป็นปัญหาที่เจอกันเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วคนก็มักจะโฟกัสไป พอรู้สึกยิ่งไม่กินอะ ยิ่งเล่นใหญ่ ยิ่งแบบกินสิ ทำสิ ทำนู่นทำนี่ ยิ่งกลายเป็นว่าพอเล่นใหญ่มันยิ่งไม่ค่อย เด็กยิ่งต่อต้านอะครับ เออว่าแบบเหมือนมีการบังคับนู่นนี่นั่นเนาะ
ค่ะ
จริง ๆ จะบอกว่า การที่เขามีอาหารที่เขาชอบและไม่ชอบอะ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะ เรายังมีเลย สิ่งที่เราชอบและไม่ชอบถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเขาไม่ค่อยกินผักหรือไม่ชอบกินผักอะครับ ส่วนใหญ่เราต้องไม่บังคับเขา ถ้าเราบังคับเขาอะเด็กจะต่อต้าน เด็กเป็นอย่างงี้แทบทุกคน แต่สิ่งที่เราต้องทำ
อื ม
ก็คือเราอาจจะต้องเอา ทุกครั้งที่เราทานข้าวร่วมกันน่ะครับ เราจะ อาจจะต้องเอาเมนูที่มันมีผักมาวางไว้
ค่ะ
แล้วให้เด็กเห็นว่าทุกคนกินผักเป็นเรื่องปกติ
อืม
อืม ส่วนใหญ่เด็กก็จะเลียนแบบผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละครับ ผู้ใหญ่อยากทำอะไรเด็กก็จะอยากทำด้วยนะ
ค่ะ
พอเขาเห็นผู้ใหญ่คนนี้กิน คนนี้กิน คนนี้กิน เราอาจจะ รีแอกต์ ให้มันใหญ่หน่อย <chuckles> เล่นใหญ่หน่อย ให้มันดูแบบ อืม อร่อยจังเลยเนาะ เออ จริง ๆ รสชาติมันก็ดูดีนะ ทุกคนกินแล้วก็ทุก ทุกคนดูอร่อย ดู ดูมีความสุข เขาอาจจะรู้สึกว่าอยากลองกินขึ้นมาก็ได้นะครับ
อืม
มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งแรก ๆ นะ จะบอกว่าสมมุติครั้งแรกทำไม่เกิดขึ้น โอ๊ย เลิกทำแล้ว มันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย เด็กบางคนอาจจะทำได้เลยในครั้งแรก บางคนอาจจะต้อง สองสาม ครั้งสี่ ครั้ง
อืม
หรือทำให้มันเป็นเรื่องปกติไปเลยอะครับว่าในทุกมื้อในบ้านเราต้องมีผักอะครับ เขาก็จะชินว่า
ค่ะ
อ๋อ ผักมันเป็นอาหาร อาหารประจำบ้านที่มันจะต้องมีในทุก ๆ มื้อ อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเขาจะยิ่งดูมัน ดูว่ามันเป็นปกติมากขึ้น การกินผักไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เนาะ แล้วพอถึงเวลาที่เขาอยากจะลอง เขาก็จะคงจะพูดออกมาเอง พอเขาพูดออกมาสิ่งที่ทุกคนต้องทำ ก็คือทำให้เป็นปกติ เช่น อ๋อ อยากกินเหรอ เออ เอาสิ ลองกินสิ อืมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คำถามที่สองค่ะคุณเซฟ
ครับ
ลูกไม่ชอบเก็บของเล่นเลย
ลูกไม่ชอบเก็บของเล่นเลย
เป็นปัญหาที่เจอกันหลายบ้านมากๆเล่นแล้วไม่ยอมเก็บ
อืม อืม Process การเก็บมันไม่สนุกอะเนาะ
จะพูดยังไง
<chuckles>
ให้รู้สึกว่าลูกจะต้องเก็บนะ
อืม นะครับ จริง ๆ ก็ อ่า เราก็ควรจะทำเป็นสเต็ป ๆ นะ จริง ๆ การเก็บ ไม่เก็บของเล่นอะครับ เราสามารถดุลูกได้นะ แต่วิธีการดุอะ ต้องดุเหมือนที่ผมบอกว่า ดุด้วยน้ำเสียงนิ่ง ๆจริงจัง
ค่ะ
มีสีหน้าและมีน้ำเสียงเนาะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติเขาเล่นจนแบบกระจายทั่วห้องไปหมดเลย อะ แล้วเขาก็เหมือนจะวิ่งไปที่อื่นหรือจะเลิกแล้ว แล้วเราเห็นพอดี เราอาจจะต้องลองคุยกับเขาดูว่า "เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะในห้องเนี้ย ทำไมของมันกระจายเต็มไปหมดเลย"
อื
เเวลาจะดุเด็กสิ่งสำคัญมากเลย คือต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เพราะบางครั้งเขาเล่นก็จริงอะ แต่ แต่เขาอะไม่รู้ว่าเวลาเขาเล่นมันสร้างความเดือดร้อน หรือมันสร้างปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ
พอเขาไม่ได้ย้อนกลับไปมองภาพนั้นน่ะ เหมือนเขาเล่นอันนี้เสร็จแล้วเขาก็ลืมไปแล้ว ไปเล่นอันนี้ เล่นนี้ เล่นอันนี้ เล่นอันนี้ พอเขารู้สึกอีกทีเขาวิ่งออกไปแล้ว เงี้ย เขาไม่ได้เห็นภาพรวมด้วยซ้ำอะ เราต้องให้เขาเห็นก่อนว่า
ค่ะ
อ๋อ เออ ของมันกระจายเต็มไปหมดเลยเนาะ เราอาจจะต้องถามเขาว่า "เอ๊ะ มันกระจายอย่างงี้ เราควรจะทำยังไงกันดี?" เออ เวลาดุลูกควรจะให้ลูกคิดนะว่า เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเราควรจะแก้ปัญหายังไง ไม่ใช่ว่าเราคิดแทนเขาไปหมด บางทีการที่เราคิดแทนแล้วบอกวิธี เขาจะรู้สึกว่าเขาโดนบังคับ แต่ถ้าสมมุติเขาคิดมันขึ้นมาด้วยตัวเองอะ
ค่ะ
เออ เขาอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่การบังคับ มันจะมีแนวโน้มทำให้เขาอยากจะทำมากขึ้นอ่า
อืม อื
ถ้าเขารู้สึกว่า
ม
อ๋อ เออ มัน มัน มันเละเทะ เออ เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาเล่นไง เออ แล้วทำไงดีล่ะ ถ้าสมมุติเขาบอกว่า อืม ก็ เก็บไหมให้เป็นระเบียบ ถ้าเขาพูดออกมานะ เราอาจจะบอกว่า อ๋อ อืม อยากเก็บเองไหม หรืออยากให้เราช่วยกันเก็บ อานี่ถามก็ได้เป็น
ค่ะ
ชอยซ์ ให้เขา เขา มัน เขาจะได้มีแนวโน้มในการเก็บมากขึ้น หรือถ้าลูกยังเด็กจนเกินไปไม่สามารถคิดออกมาได้ เราอาจจะเสนอ ชอยซ์ ให้เขาว่า เอาอย่างงี้มี สอง ข้อเดี๋ยวลองเลือกดูเนาะ อยากเก็บด้วยตัวเอง หรืออยากให้ช่วยกันเก็บกับแม่ อย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ถ้าลองสังเกต สอง ชอยซ์ ก็คือการเก็บทั้งคู่เนาะ เราจะพยายามตี
ค่ะ
ชอยซ์ ให้มันดูเหมือนเขามีทางเลือก แต่จริง ๆ ไม่มีทางเลือกอะ
ค่ะ
<chuckles> เพราะเด็กมันไม่ทันเราหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้ ให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้บังคับเขาอะ เขาเป็นคนเลือกสิ่งนี้ด้วยตัวเอง
อืม
แต่เลือกภายใต้ข้อเสนอของเรา อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันอาจจะช่วยเขาเก็บได้ง่ายขึ้น หรือถ้าสมมุติเราพูดแล้ว แล้วเขาไม่ยอมเก็บ อย่างเงี้ยครับ เดินเข้าไปใกล้ ๆ จับตัวมองหน้า อืม หรือจับมือเขาเก็บไปเลย
ค่ะ
อา ก็ได้
อีกข้อหนึ่งค่ะคุณเซฟ ถ้าลูกเป็นเด็กที่ดราม่าเก่ง
อืม
คืออะไรนิดอะไรหน่อยค่อนข้างที่จะ เซนซิทีฟ
อืม
ร้องไห้อย่างเดียวเลย
ร้องไห้อย่างเดียวเลย อืม
อย่างนี้เราควรจะแก้ปัญหาที่ตรงไหนดี แล้วจะแก้ยังไงดีคะ
เราอาจจะต้องดู เพราะจริง ๆ พฤติกรรมหลาย ๆ พฤติกรรมที่มันมี ที่มันยังมีอยู่ แล้วมีอา ในอัตราที่มันเยอะ ๆ อะ บางทีเด็กอาจจะได้ประโยชน์จากพฤติกรรมนั้น เช่น
อืม
ทุกครั้งที่ <clears throat> เขาไม่พอใจอะไร หรือขัดใจเขา แล้วเขาร้องไห้ เขาได้อะไรจากการร้องไห้บ้าง เออ
ค่ะ
เขาได้สิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า เออหรือเขาได้
อืม
เขาได้อะไรบางอย่างหรือเปล่า เขาถึงได้ keep พฤติกรรมนี้เอาไว้เนาะเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าพฤติกรรมไหนที่มันไม่
ค่ะ
ไม่ได้ประโยชน์สักเท่าไรอะ เด็กจะไม่ค่อยเลือกทำนะ แล้วมันจะค่อย
ค่ะ
ๆ หายไปเนาะ แปลว่าเราอาจจะต้องดูว่า เอ๊ะ การที่เขาร้องไห้เยอะ ๆ เนี่ย เขาได้อะไรจากการร้องไห้สิ่งนี้บ้าง อืม
อืม
ถ้ามันมี มีสิ่งที่เขาได้ประโยชน์จากการร้องไห้ เราอาจจะต้องทำให้เขารู้ว่าการร้องไห้ไม่ได้ทำให้เขาได้สิ่งนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม อันนี้สำคัญเหมือนกัน
วิธีการสอนลูกเวลาอยู่ที่บ้านไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำตัวเป็นตัวอย่างให้ลูกได้เห็น ลูกๆจะเรียนรู้และนำไปใช้ และจะกลายเป็นนิสัยที่ดีติดตัวไปเมื่อเขาโตขึ้นค่ะ เพราะพัฒนาการที่ดีเริ่มต้นที่ครอบครัว และนี่คือรายการ Family Center คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี วันนี้เราสองคนขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ